สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมเขตุ นาคารายงานตัวครับ ต่อจากเมื่อคืนนะครับ ก็ทำโครงหลังคาใกล้เสร็จแล้วนะครับ พรุ่งนี้ส่งงาน เป็นโครงหลังคารถนะครับ ค่อนข้างจะยากนิดนึง เหมือนง่ายดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ว่ายากเพราะว่า รถที่เขาทำมาโครงสร้างที่ทำมาไม่ได้ศูนย์นะครับ ไม่ได้ศูนย์เลยนะครับ ก็ลุยจนกว่า ง่วงนอนค่อยนอนนะครับ ดูผลงานครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ค่าแรงทำนี้ก็อยู่ที่ แปดร้อย นะครับ แต่ราคาเฉลี่ยหรือโดยประมาณก็ พันหนึ่ง แต่อูนี้ก็เอาแค่ แปดร้อย ครับ เบอร์ติดต่อผมก็เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดศูนย์สี่ เก้าสี่เก้าเจ็ด ครับ ยินดีรับใช้ ทุกท่าน ที่เปิดโอกาสให้ครับ